ข้อที่ 25 คู่อันดับ AB มี A แทนพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ หน่วยเป็นตารางหน่วย B แทนความยาวด้านนะครับ คู่อันดับใดมีความสัมพันธ์เช่นเดียวกับคู่อันดับ AB นะครับ โอเคนะครับ เขา ต้องการคู่อันดับ AB นะว่าตัวไหนเหมือนกัน โดยที่เขาบอกว่าอะไร A คืออะไรนักเรียน พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัส พื้นที่นะครับสี่เหลี่ยมจัตุรัสครูเขียนจอจานแบบนี้นะ ให้เข้าใจว่าคือสี่เหลี่ยมจัตุรัส B นะครับคือความยาวด้านครูเขียนดอเด็กแบบนี้หมายความว่าด้าน โอเคนักเรียนดูตรงนี้นิดนึงพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ เดี๋ยวเรามาทบทวน ตรงนี้คือสี่เหลี่ยมจัตุรัสใช่ไหม สี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยนะครับ มันก็จะมีด้านยาวเท่ากันหมดเลย ทุกด้าน การหาพื้นที่นะครับ มันก็คือด้านคูณกับอะไร ด้านคูณกับด้านถูกไหมหรือก็คือด้านยกกำลังอะไร ด้านยกกำลังสองนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าตรงนี้ครูจะปรับใหม่ ครูจะปรับตรงนี้ใหม่นะครับ ครูก็จะเขียนได้เป็นเท่าไหร่ เป็นด้านยกกำลังสอง กับอะไร กับด้าน โอเค เป็นอย่างนี้นะ ครูแค่เปลี่ยนพื้นที่นะ ให้เป็นด้านยกกำลังสอง เราก็ดูว่าตัวไหนที่มีความสัมพันธ์เหมือนกับตัวนี้นะครับ เริ่มต้นดูข้อที่ 1 ข้อที่1เนี่ยเขาให้ 42 มานะครับ วิธีการดูของครูนะครับ ครูจะดูตัวข้างหลังก่อนเพราะมันจะดูง่าย ตัวข้างหลังคือ2ใช่ไหมตัวข้างหน้าจะเป็นยกกำลังสองของตัวข้างหลัง ตัวข้างหน้าก็จะเป็นเท่าไหร่ เป็น4ถูกไหมล่ะ ถูก เห็นไหมสองอันนี้เหมือนกันเลย โอเคนะครับ เดี๋ยวเราลองขอเช็คอีกสักข้อหนึ่งนะครับเพื่อให้เห็นความแตกต่างระหว่างข้อที่ถูกและข้อที่ผิด ครูขอดูข้อที่3แล้วกันนะขอดูข้อที่3เลย นะครับ6แล้วก็36เหมือนที่ครูบอกครูจะเริ่มต้นดูตัวข้างหลังก่อนถูกปะ ตัวข้างหลังคือ36ตัวข้างหน้าต้องเอาตัวข้างหลังไปยกกำลังสองมันก็คือ36ยกกำลังสอง นักเรียนดูนะนักเรียนไม่ต้องคิดเลขก็ได้36ยกกำลังสองไม่มีทางได้6อย่างเด็ดขาดถูกไหมเพราะ36ยกกำลังสองคือเท่าไหร่36คูณ36แสดงว่าข้อที่3เนี่ยก็ผิดนะครับครูยกตัวอย่างให้ดู นะครับ1ข้อสรุปข้อนี้ตอบเท่าไหร่ ตอบข้อที่1นะครับ